สวัสดีครับคุณผู้ชมอยู่กับผมตั้มฟาร์มสุขปลูกอินทรีย์วันนี้กับคอนเทนต์ในเรื่องของการ ปลูกพืชอย่างไร นะครับให้ได้ผลผลิต และรายได้ดีนะครับ สืบเนื่องมาจากว่าช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมานะครับ ผมจริงๆก็ไม่ได้รับ ผู้เข้าเยี่ยมชมสักเท่าไหร่เพราะว่าเนื่องจากสถานการณ์โควิดเนี่ย ระบาดค่อนข้างจะรุนแรงนะครับเราก็จะเซฟตัวเองนิดนึงก็ ปิดฟาร์มจริงๆไม่ได้รับคนเข้ามาแต่ว่าก็มีเพื่อนที่เดินทางขออนุญาตมา ดูที่ฟาร์มนะครับแล้วก็มีคำถามเกิดขึ้นมาหลายท่านมีคำถามนะครับว่า ผมขายแตงโมที่ไหนพอเล่าให้ฟังว่า ขายแตงโมลูกหนึ่งก็ตกประมาณ 200-300 ไปจนถึง 500-600 บาทนะครับต่อลูกนะครับ แล้วเขาก็เลยมีคำถามขึ้นมาอีกว่าเอ้าถ้าเกิดขายดีขายราคาดีขนาดนี้ทำไมผมไม่ปลูกเพิ่ม นะครับ ทำไมผม ถึงไม่ปลูกเพิ่มนะครับหมายถึงว่าเป็น10โรง5โรง10โรงไปอย่างเงี้ยนะครับซึ่งเป็นคำถาม ยอดฮิตมาก ก็อยากจะบอกทุกท่านว่ามันเป็นอย่างนี้นะครับก็คือ เกษตรกรส่วนใหญ่ไม่ได้ดูเรื่องของ demand supply ก็คือความต้องการของตลาด กับ สิ่งที่เราผลิตได้นะครับ มันมีเงื่อนไขที่ย้อนแย้งในการทำเกษตรอยู่ก็คือเราอยากทำเยอะๆและอยากให้ได้ราคาดีๆซึ่งมันเป็นไปได้ค่อนข้างยากนะครับอะไรก็ตามที่ทำง่ายและทำได้ทีละเยอะๆนะครับ กลไกการตลาดไม่มีทางจะราคาดีนะครับยากมาก ถึงดีก็จะดีเพียงแค่ชั่วคราวเป็นพืชแฟชั่นนะครับ ส่วนวิธีการที่ฟาร์มสุขทำอยู่ณปัจจุบันเนี่ยอย่างที่ทุกท่านเห็นไหมว่าผมจะปลูกแบบ เป็นรุ่นๆนะครับเป็นรุ่นๆหมายถึงว่า รุ่นเนี้ยของผมออก ช่วง ก่อนหน้า รุ่นหลังประมาณ20วันซึ่งลูกค้าเรามีอยู่จริงๆแล้วไม่เยอะนะครับ 200-300 คน 200-300 คนเนี่ยเรามีผลผลิตก็จะมีพืชอยู่4ชนิดหลักๆก็จะเป็น เมลอนมีแตงโมนะครับมีข้าวโพดเพียวไว้แล้วก็มีฟักทองบัตเตอร์นัท เป็น4พืชหลักที่เราไม่เคยทิ้งนะครับส่วนอย่างอื่นก็แล้วแต่ช่วง อยากทำก็ทำมีคนมาเรียนแล้วก็เพิ่ม ปริมาณสมาชิกผมก็จะให้ได้เรียนรู้แล้วก็ได้ทำเพื่อเป็นการ ฝึกเขาไปในตัวนะครับแล้วก็ได้แรงงานจากเขาด้วยในการทำตรงนี้นะครับก็ถึงจะทำพอมันมีการบริหารจัดการแบบนี้นะครับผลผลิตอย่างที่บอกอย่างเมลอนเองผมปลูกรอบหนึ่งไม่เกินนะครับอย่างที่ทุกท่านเห็นเนี่ย ไม่เกิน200ลูกนะครับซึ่ง ขออนุญาตนะครับ มีสายเข้า <coughs> ไม่เกิน200ลูก แล้วผมจะขายประมาณสัก100ถึง120ลูกก็เฉลี่ยลูกหนึ่งก็ อย่างน้อยสุดคือ150ถึง250บาทนะครับเฉลี่ยแล้วคือ ประมาณ180นะครับขายประมาณสัก100ลูกก็10,000กว่าบาท 15,000 นะครับ 15,000 18,000 ไม่เกินนี้ส่วนข้าวโพดเอง ข้างในเนี่ย ปลูก ล็อกหนึ่งประมาณ200 4ล็อกประมาณ800เราตีเฉลี่ยผลผลิตเราแค่ เอาขายครึ่งเดียวนะครับขายครึ่งเดียวก็ หมายถึงประมาณ300 ถึง 400ฝักหนึ่งก็ตก 50-60 เป็นอย่างน้อยนะครับก็ตีไปสักหมื่นกว่า 14,000 15,000 นะครับ 14,000 15,000 <coughs> เพราะฉะนั้น 14,000 15,000 กับ 15,000 18,000 รวมกันแล้วเนี่ยโรงเนี้ยอย่างไม่ได้จริงๆ 2,000 ถึง 30,000 บาท 2-3 หมื่นบาทเราวางแผนปลูกรอบนี้นะครับโรงถัดไปก็จะเป็นแบบประมาณนี้ ล้นตลาดไหมไม่มีทางล้นนะครับเพราะว่าลูกค้าเรามีอยู่ 200-300 คนเป็นอย่างน้อย สำหรับลูกค้าเดิมลูกค้าที่เป็นลูกค้าประจำนะครับถ้าเป็นลูกค้าใหม่ก็ อาจจะมีเพิ่มมาบ้างเล็กน้อยแต่ที่แน่ๆเรายืนหยัดที่จะรักษาลูกค้าเดิมไว้ได้เพราะฉะนั้นรายได้ต่อเดือนผมจะไม่ต่ำกว่า 30,000 บาทนะครับ 20,000 ถึง 30,000 บาทในการเลี้ยงศูนย์หรือรายได้เข้ากระเป๋า ต้นทุนไม่ได้สูงมากเพราะว่าปัจจัยการผลิตทุกอย่าง ค่อนข้างที่จะประหยัดเพราะว่าทำเองหมดทุกอย่างนี่คือทางรอดของเกษตรกรจริงๆแล้วอย่าตื่นตลาดนะครับอย่า ไปวิ่งตามตลาดว่าสินค้าตัวไหน จะ ทำให้เรารวยนะครับไม่มีสินค้าตัวไหนที่ทำให้เรารวยได้ด้วยการผลิตทีละมากๆนะครับต้องบอกก่อน กลไกที่ทำอย่างเงี้ยชัดเจนนะครับคือ ทำน้อย ได้มากเสี่ยงน้อยด้วยนะครับมีโอกาสที่จะได้มากเพราะว่า 1เรามีความประณีต2เรามีการบริหารจัดการของตลาดที่ ค่อนข้างดี <coughs> นะครับก็คือไม่มีการคำว่าล้นนะครับไม่มีคำว่าล้นตลาดนะครับมีออกอย่างต่อเนื่องลูกค้าจะทราบได้ว่าเราจะสามารถที่จะมีผลผลิตออกในช่วงไหนเราก็จะส่งให้กับลูกค้าตามล็อตตามออเดอร์เห็นไหมว่า ข้าวโพด อันนี้ยังไม่ได้ผสมเกสรแต่อันนี้ผสมไปแล้วแล้วก็มีฝักแล้วด้วยนะครับเห็นไหมครับ ทำไมผมไม่ปลูกทีเดียวทีละ10โลงนะครับโอกาสที่ผมจะเจ๊งสูงมาก เพราะฉะนั้น การทำแผนการตลาดนะครับการทำ <coughs> แผนการผลิตนะครับ มีความสำคัญกับชีวิตของเกษตรกรว่าท่านจะไปไกลจะมีรายได้เลี้ยงครอบครัวได้ดีขนาดไหนเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ อยากจะฝากไว้สำหรับเกษตรกรมือเก่าหรือมือใหม่นะครับ เอาแง่คิดเอาวิธีการตรงนี้ไปปรับใช้ให้ได้ไม่งั้นท่านจะเป็นอีกคนหนึ่งที่ล้มเหลวแล้วก็เจ็บตัว ได้เพราะการเกษตรไม่ว่าเงินเม็ดเงิน จะทุ่มลงไปขนาดไหนก็ตามหากขาดการวิเคราะห์นะครับอย่างที่ผมพูดมาเบื้องต้นแล้วนะครับเสี่ยงสูงมากที่ท่านจะล้มเหลวนะครับต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับ ขนาดทำทีละเล็กๆอย่างนี้ก็ ยังแทบไม่ทันเลยเห็นไหมคุณผู้ชมเมื่อเช้าผมเพิ่งคัดลูกไปเมลอนนะครับคัดลูกเอาไว้สำหรับ ลูกที่โตๆวันนี้จะได้แขวนลูกนะครับ วันนี้จะได้เริ่มแขวนลูกแล้วก็ บำรุงเพื่อให้ลูกเขาขยายดีนะครับ ผมปลูก ผสมผสานนะครับจะไม่ปลูกอย่างเดียวทั้งโรงเพราะว่า 1เป็นการบริหารจัดการ2เป็นการ สับขาหลอกแมลงไปด้วยในตัวนะครับคุณผู้ชมสำหรับ คลิปนี้ก็นะครับเป็นสาระดีๆที่ผมตั้มฟาร์มสุขอยากจะมอบให้กับพี่น้องเกษตรกร ว่าอยากให้ทุกท่านมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดี ตลอดระยะเวลาที่ผมใช้คำว่าเกษตรกรในการประกอบอาชีพของผมเองเนี่ย3 ปีเต็มนะครับที่แบบทำจริงๆจังเนี่ย ผมมีความสุขมากกับการเป็นเกษตรกรแล้วก็รายได้ก็พอเลี้ยงครอบครัวนะครับอาจจะไม่ได้รวยมาก ถ้าพูดถึงอาชีพเกษตรกรที่ หลายคนอาจจะมองดูต้อยต่ำนะครับแต่ว่าคุณภาพชีวิตนั้นดีเยี่ยมยอดเยี่ยมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับฟาร์มสุขปลูกอินทรีย์ คงต้องลาคุณผู้ชมไปด้วยบรรยากาศในโรงเรือนนี้นะครับ หากเป็นประโยชน์สำหรับแนวคิดนี้ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมงานฟาร์มสุขปลูกอินทรีย์ด้วยนะครับทุกท่าน โชคดีปีใหม่ครับ สวัสดีครับ